สวัสดีค่ะพี่น้องมาถึงช่วงหามาทำกินเด้อค่ะเด้อสิแกงเห็ดเผิงขมหน่อยๆแกงหม้อหนึ่งกินพอหายอยาก
แกงแบบบ่ต้องต้มบ่
บ่ต้องต้มเลยเพราะว่า
แกงเลยแกงสด
แกงสด
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับทุกๆท่านครับผม
เพราะว่าสาวเจ้ยเคยกิน สาวเจ้ยมักขมน่ะนะก็เลยกินได้ อ้าวกินแกงไปเลย
นี่
น้ำใส่
เฮ็ดง่ายๆครับ เมนูนี่
คนแน่บ่มักขมอีหลีกินกินบ่กินบ่ได้บ่สามารถกินได้เลย
แม่น กะ <coughs> หลายๆท่านถามอยู่ว่า
นี่
ต้มแบบใดจั่งสิบ่ขม
ใส่ใบล่างจืดผู้แน่กะมันก็ยังติดขมเลย
ตามจริงน่ะมันติดขมอยู่ครับ แต่แต่ว่าความขมนี่สิน้อยลง
ใส่ใบ
หลายเติบ
ใส่ใบลางจืดใบบักสีดาแล้วก็ใบบักแข้ง
ใบบักขาม ใบบักแข้ง ใบบักขาม
ตะไคร้หมู่นั่นแหละ
แล้วแต่ครับ
คันคนบ่กินขมเลยนี่คือว่ามันจะต้อง
กินจั่งใดก็ขม
กินจั่งใดก็ขมมันต้องติดขมอยู่หน่อยหนึ่ง
แม่นครับ แม่น
ไฟ หอมแล้ว ใส่น้ำปลาร้าลงไป
ปลาร้าสด
ปรุงรส ผงยูเรีย
ตามด้วยยูเรีย
ผงชูรส แล้วก็ใส่ใบกระเพรา นี่ความหอม
เผ็ดร้อน
ซูซาซูซาเสร็จเอ้สดของคอ ก็ใส่ยอดบักขามไปนำแล้วแหละ
นี่ครับ เฮ็ดง่ายง่ายๆพี่น้อง
แกง
แม่นท่าน ท่านใดมักใส่อ่าเป็นแบบ น้ำยานางก็แซ่บคือกันครับ
แม่นแม่นแม่น
น้ำยานางก็ได้
อันนี้คันแม่นเซตแรกสาวเจ้ยสิแกงแบบนี้แหละแกงสดๆเลย
แม่น
คันได้กินสุดแรกแล้วปริมาณน้อยนำ
อ่ะปิดไฟ
ปิดไฟเลย
แต๊บ
สิสดร้อนๆเลยคือว่าสิใช้เดียวกินผู้เดียวเลยค่ะพี่น้อง
นะ
แม่น ได้ถ้วยหนึ่งอีหลีโอ้ย เนาะเห็นหุงบ่พี่น้องมันหลาย ว่า ถ้วยหนึ่ง สด มาแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะมาสด แกงเห็ดผึ้งขมสดสดกะกินให้เบิ่งการันตีว่า กะแกงสดๆเลยแต่ว่าเวลากินน้ำอย่าเพิ่งกินทันทีค่ะสิกินน้ำกะ เอาน้ำตาลทาลิ้นมาสั่นกะมีบักเขือพวงมาแข่งนะกะยำไปจักสองสามหน่วย จังสิกินน้ำได้จังสิกินน้ำหวาน ตอนส่วนหอนๆจังสิบ่ขมเลยค่ะพี่น้องนี่ กะ มันปริมาณน้อยเนาะยังแบ่งปันบ่ทันได้แต่ว่า คันหลายๆก็คือได้กินทุกกันทุกคนไปแล้วนี่คนเฒ่าจังซี่นะ แซ่บหวาน ต้องกินหอนๆ อืม แซ่บแซ่บ เด้อผู้ใดที่กินเป็นผู้ใดกินบ่เป็นก็ บ่มักอีหลีบ่มักแท้ๆ เขาเจอหูเลย เพราะว่า เห็นคอมเมนต์อยู่ กินบ่เป็นดอกมันขมเพิ่นน่ะ แซ่บ พอดีเลยกำลังสิคันๆคอได้กินสดร้อนๆจังซี่ กินก็สิบ่ค่อยมักกินกับข้าวดอกแกงเห็ดเพราะว่าคันกินกับข้าวมัน อิ่มแห้งนอกจากว่ากินตอนเที่ยงจังซี่ ก็สิกินข้าวน้อยๆ มีแฮง มาอ้ายจากบ่
เอาเลยครับ ผมผัดกะเพราก่อน
ถ้าโดดกระตุ่มปลาคอใหญ่โตซ้ำเลย
อ่ะ
ซ้ำขาเออ
เราเอาปลาคอมาจะใส่
โอ้ยไปหลักวานอีกไม่สาคือเก่า
ตะโดยเอาปลาคอมาจะใส่
ปคอนะ
ครับ
ไอ้ไปต่อเบรกปีไปย่ำลุมพะนะ ป้านบืน
ตัวอะไรจะยังโอ้เลย
ป้าบืน
ยาสิสมัครแกง เดี๋ยวเขาสิว่าเขาเจอกินบ่ถ่าเบาบิด
ก่อนเลย
ก็คือว่า ก็คุยกันแล้วเนาะก็คือว่าเขาบ่กินดอก
นำก่อนเลย คุณละช่วงออกได้หลายคุณละผมยังสิกิน
อืม มากินกับส้มตำ คือว่าสำหรับคลิปนี้ให้สาวเจยกินอ่างก่อนเนาะ ว่าสาวเจยแกงกินสดๆจังซี่นะ เพิ่นลองมาชิมเบิ่ง
อืม อืมเดี๋ยว แป๊บ
สิได้ฮู้ว่ามันขมหรือบ่ขม
เออจงแตะหัวนั่นเลยผม
ขาก็บ่ขม บ่ต้องย้าน อืมคันดอกบานๆแน่นี่เออ
เก็บดอกบักติ๋ว ปลาวิสาตาหนอกว่าดอกบักติ๋ว
มันคือดอกผักติ๋วปลาพิซซ่านะ
เออปลาวิสา
ดอกผักติ๋วออกแล้วนะ
บักติ๋วออกแล้วเขามาวันนั้นเขาว่ามันบักติ๋วเลย ก็ส่วนของเสาเขาเลยว่า ไปเขาว่าดอกบักติ๋วออกเขาว่าไปหามาตกดอกบักติ๋ว
เนาะ
เก็บมาติ๋วเทื่อนึงสองเทื่อ
อืม
แต่ดอกบักติ๋วมันโยนโยนไปนั่นแหม
นั่นไม่อ่อยเด้
ว่ามันในปลาวิสาไม่โยนโยนไปหามาตีน
เคยไปเก็บแล้ว
แต่ขี่รถขี่ไปลงทางอ้อมไปทางปตีนนะมัน
เย็นแล้วมามามา คันเย็นมันกลายเป็นขม
น่ะ
แม่งเอ้า
มันเฮาแช่ฟรีซไว้มันคือบ่ขม
อืม
ไป
อืม ห่วย กลมลงโซนในตีล่ะ โอ
โอ้ย้
ยกระดูก
น่ะ
บ่งบอกเลย <laughs> นายกี่หลายเพิ่นบ่หารเลยนี่เพิ่นบ่ได้ทาแป้ง เป็นจังไดหวานบ่ตอนกินนี่หวาน
มันบ่ขม
ตอนกินน้ำมันแหละแต่คันกินแกงกินห่อนๆจังซี่แหละ
แซ่บ
สิเป็นจังซี่เองเฮ็ดเพิ่งขม
กินเล่นแซ่บที่สุดพี่น้องกินเล่นเพลินๆไปเรื่อยๆอุ้ยขอตัวทอดไข่ก่อนพี่น้อง
เอาคือบ่ขอโต้ขอหยังบัดนี้
ทอดไข่แล้วก็ผัดกะเพรา ไข่ดาว
อ่ะอีกคำหนึ่งดอกสุดท้ายอ้ายส่วนมากมันสิน้ำจูงเลง เออ กระดูกลานเปาะเปาะเอาเอา
บ่เต็มดอกนี่นี่เฮ้ย
บ่เต็มดอกเลยเนาะกระดอก
สวัสดีครับ
โอ้ย
ข้าเฮ็ดกับข้าวอยู่พี่น้อง
อันนี้ก็ ใส่น้ำหลายก็จุงเลง ก็กินแล้วก็ ทิ้งไปสักพักหนึ่งจังค่อยได้กินข้าวจังซี่นะ
อืม ดอกนี่แซ่บ
แม่นกระดอกบานแต่จะผึ่งไปกินน้ำเลยเด้อ ซำนี้แหละค่ะพี่น้องบอกกันลุ้นกันมื้ออื่นสิมานบ่
ขอตัวก่อนครับพี่น้อง
เหมาะกับการกินเล่นเนาะ กินข้าวๆ บอกกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ มาลักจอบคนกินต้มปลาคอใหญ่อักกินผู้เดียวนั่นอีหลี
อืม โอ้ยยังวะอีนี่วะ
โอ้ยเบิ่งใส่ที่ทางบ่มีคนหยาด
โอ้ยอย่ามาไก่ได้มันมันหนาวกันไก่แน่ก็บ่ได้หนาวได้ใส่มัน
นะ นะ
อืม
ปาดอีพออีแม่
โอ้ยยังวะ
ว่าแล้วการันตีตะโดยกินต้มปลาคอใหญ่
มาแล้วยังวะ ยังวะ
อืม
มาไก่บ่ได้มันสิหนาวท้ออีก
ฮะมันสิหนาว
เออมันสิหนาว
เอ้ยถือใจปานหยังเทิงแก้มเทิงอันนี้เนาะตาโดยเนาะให้หางมันอยู่บ่งใด
อืม หางมันน่ะโอ้ยหางมัน บ่ทันได้กินง่ายดอก
โอ้ย
เปิดแน่หมอ
อีกสองมื้อสิกินหางมัน
บ้านๆค่ะ ตาโดย โอ้ยอีพอ
ปืด
อืม
กินอีกสองมื้อก็บ่เบิด
อืม
เจ้าพ่อเพิ่นน่ะกูต้มตัวใหญ่เพิ่นนะ
อืม
กูว่าต้มตัวใหญ่กูไปเปิดในคู่เห็นน้อยๆกูว่าบ่เอาดอกกู
อืม แซ่บของลาวและสูตรของลาว